สวัสดีสมาชิก เอฟ ซี ทุกท่าน อ่า คลิปนี้เอ็ดก็จะ มาลงแนวทาง หวยนิเคอิบายพี่น้อง อ่า แอดก็เพิ่ง กลับจากธุระด่วนๆ เพิ่งกลับจากอ่าโรงพยาบาลพี่น้องเพิ่งมา อืมแต่หาหมอหมอนัดเพิ่งกลับจากโรงพยาบาล อ่าก็สิมาลงคลิป ด่วนๆนิบาย อ่าส่วนนี้เศร้า นี่เศร้ามือเศร้าว่ามันอ่าแตกเลยพี่น้องแตกเก้าห้าประมาณนี้แหละ อ่า ตอนนี้แอดก็จะลงคลิปให้เลยนิเคอีบาย วันที่แปดกันยา อ่าแอดเพิ่งกลับมาจากโรงพยาบาลสดๆร้อนๆพี่น้องก็จะรีบลงให้เลย อ่ามาเบิ่งกันเลยแนวทางนิเคอีบาย อ่าประจำวันที่แปดกันยายนพี่น้อง ชุดสองตัวบนล่าง อ่าก็จะมี อ่า สามสี่ สาม สามศูนย์อืมสามศูนย์ สามหนึ่ง สามศูนย์สามหนึ่ง สามสอง สามสาม สามศูนย์สามหนึ่งสามสองสามสาม สายวิ่งสายรูดกะสาม เด่นสามรองสี่พี่น้อง บ่ชอบตัวเด่น กะเอาตัวรองไปจับ ก็จะได้ อ่าสี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม อืม ประมาณนี้พี่น้องอันนี้คือแนวทางนิเคอีบาย ประจำวันที่ แปดกันยายนพี่น้อง แอดก็ลงคลิปให้ด่วนๆเลยบ่ฮู้ว่าสิอัปโหลดทันบ่ ก็บ่เป็นหยังก็เบิ่งไว้เป็นแนวทาง อืมถ้าชอบก็ตามพี่น้องแต่บ่ชอบ ก็ผ่านถูกอกถูกใจก็กดติดตามช่องนี้ไว้พี่น้อง ส่วน ชุดนิ้น ชุดนิน แอดก็จะเน้นไว้ชุดนี้ สามศูนย์ สามหนึ่ง สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง อ่าก็ประมาณนี้พี่น้องอันนี้คือแนวทาง หวยนิเคอีบายถ้าชอบก็ตามพี่น้องบ่ชอบก็ผ่าน อ่าก็โชคๆมันๆทุกคนครับ